ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Litter War วันนี้ผมเป็นการต่อสู้ระหว่าง Deleter กับ Pale Moon สายซินเวอร์ทอนนะครับนะไม่มี Legion เนาะเป็นซินเวอร์ทอนล้วนเลยแหละ เกือบจะล้วนเลยแหละ มา เราตัดกันไปแล้วครับจัวนะครับผม
เฮ้ย
เปลี่ยนไปหนึ่ง
ขึ้นมาให้อีกแล้วโอ้ไอเปียน
เปลี่ยนอีกแล้ว มือมันดีจริงๆ โอเค
เอ้าพี่เคยเห็นผมใช้เกรด3กี่ใบอ่ะ
หลายใบ
เออ
ลงมาตีมั่งอะไรมั่ง
เกรด3ก็ดองไว้อย่างละใบไงแหมถ้ามันขึ้นนะ มันไม่ขึ้นก็ยุ่งยากหน่อย
โอเคคืนหนึ่งครับ ได้อยู่มายิงฉุบฉุบโอเคพี่เริ่มก่อนเขาเทิร์นจัวไลท์ครับจบ
จั่ว
อือฮึ
ไอ้ย่าไลท์ตัวเซลมาเลยนะ ไลท์ตี12
12ใช่ไหม
ใช่ตี12ก็เกรด2อ่ะ
<laughs> ไม่ใช่เข้าเลยเข้าเลย
ชิบ อะไร
stand draw ride ครับ ไอตัวนี้ใช้ได้เลยป่ะตัวเริ่ม
ใช้ได้เลย
ผมต้องบอกก่อนผมเล่นเพลผมเพิ่งเคยเล่น Pale Moon ครั้งแรกนะแต่จำ step มันได้ก็เลยไอ้นี่ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
โดนคนเล่นไปเยอะอยู่ ไม่ใช่โดนดิเห็นเขาใคร
เปิด ทั้งหมด
โดนอยู่
แล้วนำ อ๋อก็คือ
เปิด5
เปิด5หาเกรด1 2 3อย่างละไม่เกิน1ใบ
ก็คือรีดกองพูดง่ายๆอ่ะมันไม่เอาเกรด0เฉย
โอเคเปิด 5โอเค1 2ก็ชาร์จอันนี้คือชาร์จตามใจเราเลยเนาะ
ๆใช่
อ่ะ
อะไรเข้าบ้างครับ โอ้ยชาร์จ RPG เข้าไปด้วยแม่เจ้า
ปวดปะล่ะ
คนอื่นไม่ค่อยชาร์จ RPG เข้าไปหรอกจะบ้าหรือเปล่า
ให้เหลือแต่ trig เลยไง
มัน ก็มันไม่จำเป็นไงเอาใบเดียวก็ได้
รอบเดียว เอาให้เหลือแต่ trig เลย12
ปล่อย <laughs> ผมเล่นมาก่อนเจ้าของเด็กมันนั่งอยู่ดีเม็ด
9,000 นี่ฮะ
ไม่ให้หรอก
คี
จัว เจ้าของเด็กมันนั่งอยู่นี่ใครมันจะไปให้ ต้องเลือกแล้วสินะพี่แล้วกัน ตีแวนตีแวน 14
เข้าเลย ได้หนึ่ง
แต่หนึ่งขี้พลัง
หดร้ายหดร้าย1 2 stand
ผ่านแล้ว
stand ครับดอ
ออกมาทำไมตอนนี้เนี่ย2 ทิกเนี่ย
ฮะ ไม่รู้มัน
เอาแล้วคนเล่นน้ำมือไม่ขึ้นแน่ๆเลยดูเชิงกันแหละ
ฮะ ไม่ใช่กำลั
โซชาร์จบ้าอะไรก็ไม่รู้
งจะคิดอยู่กำลังคิดอยู่ โอเค ride ก่อน
แล้วต้องไหลก่อนแล้วล่ะ
ride ก่อนแล้วแหละ มันต้อง แป๊บนึงนะ ลืมชอบลืมไงคือไอ้นี่ก็ไอ้นี่ อ๋อโอเค คอ
อืม
ไม่ต้องคอนี้ก่อน
อืม
คอเปลี่ยนตัวไป
เอาแหละก็เริ่มอ่ะ
มันมีตัวตีไง12 11
ปล่อย
1 2สแตนเอา อ่ะ17 15
หมื่น
เอ้ย ถูกแล้ว
16
ทำไม16อ๋อ16ตัวทีนึกว่า6,000
6 6ความ
วันนี้สลีปไม่มีลายไม่สวยเลย อือฮึ
เอ้ยลืม ชาร์จตัวมาวันหนึ่ง
อือฮึ
แว่น28
PG
เอาข้างฮิว
อืม
14ของ15,000ตีข้าง
ไป
ผ่านละ
อ่ะสแตนต่อ ทิ้งใหม่ไลท์ใหม่เนาะ
อืม
ชุบ ยังไม่นี่ดิมิตเบรก ไม่เป็นไรเด็กๆขึ้นไปได้ทิกก็ตี
ได้จิกที
แดมเหลือเท่าไหร่ที่ไง
3
ไม่ที่ไงอยู่
2
2ใช่ไหม
ใช่
อัดข้างไป9
2ได้ไม่หรอก
1 2ฮิวได้พลังให้ข้าง ข้างเหมือนเดิม
5,000
จบ
แล้วกัน อย่าง1
อืมอืม
2
อืม
จน
อืม
ไป
สองเนาะตัวอีกหนึ่ง
หมดเลย
อืม
เอา แวนเลย มือไอ้ของ5เผา
อืมหนึ่ง เข้า
8เปิดเช็คคีแวนพลังข้างเซคันเช็คคีแวนพลังข้าง
ฮะ หนึ่ง
งอตายตาย
สอง
มือเหลือไว้เดียวสินะ
5,000
ตี28 ไอ้ 26
อ๋อตาย ตาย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  ก็จบแล้วจบเร็วอีกแล้วนะครับ จะเรียกได้ว่าอะไรอะไรไม่ขึ้นเลยดีกว่า <laughs> มันไม่มีอะไรขึ้นมือเลย
อะไรอ่ะ
เบรกไลท์เบรกไลท์ มันไม่มีอะไรขึ้นมือเลยอ่ะ ในโซก็ไม่มีในโซก็ไม่มีตัวเล่นเหมือนกัน
อีกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้เจ้าของ
คือไม่คนละยุค
deck มันดันเสือกรู้มากด้วยว่าอีกฝั่งจะทำอะไร
ไม่ใช่หรอก มันข้ามยุคกันเกินไป เพราะไอ้นั่นอ่ะมันเร็วได้
อืม
มันไอตัวเนี้ยไอ Oksizz อ่ะมันไม่ติด limit break
ใช่
ไอเนี้ยมันติด limit break กว่ามันจะได้ใช้อ่ะถ้ามันยังไม่มีปลดเบรก นะครับ ถึงยังไงก็เป็นความเหลื่อมล้ำเล็กๆของบาง clan กับบาง clan
อ่า
ที่ของในชุดภาค Legion แทบจะไม่ออกเลย เป็นความเหลื่อมล้ำเล็ก
ออกมาผมก็เล่นไม่ได้
ๆ ไม่มันเล่นได้แต่คือมันก็ไม่ใช่สายมันไง
ก็ไม่ได้สายมันมันก็เรียกสักติดติดอยู่
ใช่ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความเหลื่อมล้ำเล็กๆของภาค Legion นี่แหละเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ออกทุก clan นะครับนะวันนี้ก็ สนุกสนุกแล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆเราไม่มี Pale Moon สายใหม่ให้ดูก็คืออันเนี้ยมีแค่นี้เองนะครับนะ
อืม
ก็อย่างเช่นเคยครับ ก็ขอบคุณมากกันที่ติดตามเนาะไม่รู้จะสรุปอะไรเหมือนกัน นะครับนะก็เพราะว่า delete ก็ดูหลายรอบแล้ว <laughs> Pale Moon ก็ลองหาดูครับแต่ของเก่าในยุค limit break ด้วยกันอ่ะมันเก่งนะ เพราะว่ามันต้องรอปลายเกมทั้งคู่ไง
เก่งเลยแหละ
ใช่นะครับนะก็
มันได้ชาร์จเรื่อยๆก่อนด้วย
ใช่โอเค ก็จบแต่เพียงเท่านี้กันถ้าอย่างเช่นเคยถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามกด subscribe แล้วฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand นะครับ channel ว่าผมจะมีคลิป battle ให้ดูอีกแน่นอนครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะบาซ่าชั้น5ผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการ วันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วผมสวัสดีครับ